มาดูเขมรบุกครัวอีกแล้วนะจ๊ะ เขมรบุกครัว
เปิดไม่ได้ มันเสียงเราไม่ได้ยินเสียงเขาอยากได้ยินเสียงเข้ามา
ทำอะไรเนี่ยเขมรทำอะไรครับวันนี้
กุ้งค่ะ
ตอนนี้นางทำก้อยกุ้งนะจ๊ะ
มะนาวตัว
เดี๋ยวไปดูลูก อันนี้ลูกมือนางเต็มไปหมดน้องแมวเหมียวของเรากำลังทำอยู่ อันนั้นน้องแมว อันนี้น้องเหมียวรวมกันเป็น แมวเหมียว นี่ก็คือเตรียมท่าไว้ก่อนนะคะ อันนี้คุณนายจูน อันนี้คุณนายจูนคงคุ้นหน้ากันอยู่แล้วจ๊ะ คุณนายจูนคุณนายลีโอกำลังคุ้นหน้ากันอยู่นะคะ ทุกคนคงจะคุ้นหน้าไปแล้ว นี่หนูเดือนเดือนนะคะ แม่มาร แม่มารทานอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ผักนะไม่วิสกี้นะ ไม่วิสกี้นะไม่นะค่ะหนุ่มโซเลก็อยู่หนึ่งไอ้ คนนั้นทำอะไรน่ะ คนใต้ทำอะไรเหรอคะน่ะ เราไปดูคนใต้ก่อนนะ อุ้ยคนใต้ ทำอะไรคนใต้ทำส้มตำ
ส้มตำค่ะ กินไหมคะ
อ้าวแรงใต้เป็นภาษาทำส้มตำแรงใต้สิ
กินส้มตำไหมคะ
ส้มตำร่อยอย่างแรงวันนี้ ร่อยอย่างงู ไม่ต้องอะไรให้มากนะคะเลยซีซั่นก่อนค่ะมาเลยค่ะ
นาน
ขยับมาขยับมาขยับกองมาหน่อยค่ะ
อย่าให้เขมรต่อสู้นะ อย่าให้เขมรต่อสู้นะ ชิม เป็นไงนอโอ้ย
น้ำลายแตก
ชิมเยอะ ขาดเปรี้ยวกับเค็มหน่อยนึง
ค่ะเปรี้ยวเค็มใช่ไหมคะ
เออใส่
ไอ้นี่มัน
ไอ้เลกับเรารสชาติเดียวกันถ้ามันพูดอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ถ้ามันหวานนำตอนนี้
เปรี้ยวหวานเหมือนกัน
อันนี้เขมรก็ก้อยกุ้งแกงกับตำสมคนไต่เด้อ
นี่คนเขมรค่ะ
เบิ่งเขมรเฮ็ดไป เขมรศรีสะเกษ
ใส่อะไรใส่อะไร อัน ใช้เมื่อกี้อยู่ใส่
ตะไคร้ตะไคร้
อันนี้ก้อยกุ้งนะคะ
ก้อยกุ้งกับคนหนักหนาคนก่อยนะคะ คนศรีสะเกษนะคะเป็นคนก่อย
เขียวมือ ไอ้น้ำลายไหลอยู่นานน้ำลายไหล
ดูสิคะ
ตั้งแต่อาทิตย์นู้นยันอาทิตย์นี้เพิ่งจะได้กินนะคะ เนี่ย
อาทิตย์นี้ก็แห้งแต่ว่า
เอาแรงเป็นภาษาเขมร
ไม่มา จะเอาออกจาก
แรงสวยแรงสวยแรงสวย
ก้อยกุ้งนะก้อยกระซุ่ม ไก่กระซุ่มแอมเด้อไหน โอ้ย
ภาษาเขมรว่าอะไรคะ
ก้อยกระซุ่มค่ะ
อะไรนะ
ก้อยกระซุ่ม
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 ก้อยกระซุ่มก้อยกุ้งคือก้อยกระซุ่ม
กุ้งกุ้งกุ้งคือกระซุ่มค่ะ
เออเห็นบอกอ่ะซิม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 นะ
ซิมเบิ้งค่ะ โอ้ย
คนถ่ายซิมนะจ๊ะโอ้ว้าย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคงคางจ้า ปาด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 เบิงตำส้ม ปาดเบิง ปาดกับเขาว
ไม่ได้ไปจัด
ปาดเสียบเสียบเสียบใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ผมเทไหม
แม่กิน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 
พี่เรียกเข้าไหม
กินกินกิน
พี่แมว
เรียนมาจากคนเก่ง
พี่แมวน้องเหมียวทุกคน จูน
กินแซ่บ สาวจูนกินแซ่บ
ตกตักตกไก่ก็ไม่หันแน่น่ะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวใช่ไหม อันนี้ข้าวเหนียว
สาวจูนกินแซ่บ
เจเรก็ได้อีกแล้วสองคลิป
เออได้หลายคลิป
ได้หลายคลิปอยู่
สาวแมวกินแซ่บจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ อันนี้เราเจ้าบ้านเราก็ต้องต้อนรับดูสิกับสู้ นี่จ้ะสาวเลกินแซ่บ สาวเลกินแซ่บนะก้อยกุ้ง
ต้องใส่ข้างเส้นขนมนี่ก็ได้เนาะ มันเสร็จนะ
แซ่บ ทรมานมากเลยต้องเอาขาหนีไปข้างหลัง สาวเลกินแซ่บ ไม่ใช่สาวเลยสาวเลนะ
สาวเล
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แซ่บดีๆใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หน่อยแซ่บหลาย
โอ้
อันนี้ค่ะเพื่อกินขนมจีนนะ
สาวเลกันแซ่บ
สาวลาวนะคะ
ยังได้ยังใจอายสิลืมสาวลาวนี่สาวลาวของแท้บ่ใส่สินคุณนะ
เอาล่ำไป
ลมลอยลอยยืนใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าวเบิ่งลำคอ ไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าว ยันคือหัวใจผู้บ่าวต้องหักสาวลาวแล้วไปแงงสาวไทย
นั่นยอดด้วยยอดด้วยอ่ะ
ห่างอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำลงเรื่องที่มาของใจ กันเสียละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่แมว
ไปว่าสาวสาวแรง
ลมลอยลอยยืนใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าวเบิ่งลำคอ มันคงไหลลงยาวๆอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบ่หักสาวลาวแล้วไปแงงสาวไทย
สาวลาวมาเองเลยค่ะ
บ่มีใจสองคงมีงานรองของสาวเราบ่าวไทยตั้งคงเหลือสิมาพ้นใจ กันแสดงละเพียงเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา เจ๊เจ๊ ร้องเพลงพอค่ะ
คนนี้ร้องได้
เอาคิ้วไปเหรอบอกค่ะ
แบบว่าถ้าจะเมาเนี่ยจ้ะเสียง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ กอดเวลาที่คิดฮอดเขา หนังสือสาลาคนเศร้าไว้อ่านยามเหงาเตือนใจ เจ้าของ เปิด ภาพเก่าหักเขาวันวาน
วิธีการกินหอยนะคะ จูนกินแซ่บค่ะ จูนกินแซ่บ ไม่เกรงใจผ้าถุงเลย
คนนั้นเขาเราก็กิน
เออ ใส่ผ้าถุงเข้าผับด้วยนะ ใส่ผ้าถุงเข้าผับ
แล้วฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหม จากมา
จากว่าเมียผู้ใด
และฉันจะอยู่ไหนได้ไหม และฉันจะไปได้หรือเปล่า
ไม่เกรงใจผ้าถุงเลย
หากไม่ยอมแพ้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกเธอเลือกฉัน เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอทำมาให้ตอบอย่างไรได้นะเธอ
เสีย เสียหมดเลย
ไม่ว่า
ตายแล้วหนึ่งค่ะ ตายอย่าเกลียด ตายแล้วหนึ่งค่ะ ดูไม่ตายได้ไงคะดู
สวยสวยพี่น้องครับสวย
น้องเขาบอกพี่หนูไม่ถนัดร้องนะ
ไม่ตายได้ไงหลายช็อต
ให้น้องนกสวยสวยเลย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ได้แต่ฝันขึ้นหอดบ่าวไทยยันได้ยังใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยลอยยืนใจลอยขึ้นหอดบ่าวเปิดน้ำมองไหลลงยาวๆอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วแต่ยังสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีง ดองของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาคงใจ กันเสได็ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา
เอาฟอนงามน้ำกันด้วยครับเด้อ
เฮ้เฮ้
โอ้
หมอแค้นกับมาจากมือนี่
เอา เอวดีดี
พี่หนาปฏิจ้างคณะเข้าบ่เฮือคือมันสิจ้าง
สงสัยเพิ่นไปจ้างหนักกว่านั้นเลยนะวะ
ว้า วขอบพระคุณค่ะขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะ ลมบอยวอยยืนใจลอยคือนอกูบ่าวเบิ่งลำคงพัดคงไหลลงยาวๆอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวเราบ่าวไทยลำคงเรือสิมาคงใจ กันจะได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา
สอยสอย ว่ายังไงล่ะคือนกเป็นแต้บินบนใบไผ่ ใครจะเห็นของแกงกับว่าเบิ่งหน้าเวทีเด้อนี่ก็ว่าสวย
แม่นอยู่บ่นอกบัดนี้
อ่ะสอยสอยก็ไหนนี่ล่ะ
<laughs>
นกแต่แต้บินข้ามใบไผ่ หำหน่อยหำใหญ่